กลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุชาวบ้านในจังหวัดปัตตานีถูกยิงเสียชีวิตและบาดเจ็บรวม 8 รายค่ะขณะกำลังนั่งรถยนต์ไปร่วมงานศพและผ่านเส้นทางซึ่งเป็นฐานที่ตั้งของฐานปฏิบัติการทหารพราน 4302 ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่เพิ่งถูกลอบยิงด้วยกระสุน M79 และอยู่ระหว่างการปิดล้อมจับผู้ก่อเหตุค่ะ ศพของชาวบ้านตำบลปุโลปุโยอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีจำนวน 4 รายและผู้บาดเจ็บอีก 4 คนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลปัตตานีหลังทั้งหมดถูกยิงด้วยกระสุนปืนอาก้าและ M16 บริเวณถนนสาย 418 ยะลาปัตตานีบริเวณบ้านกาหยี สอบสวนชาวบ้านที่อยู่ในจุดเกิดเหตุทราบว่าก่อนเกิดเหตุชาวบ้านรวม 9 คนเดินทางโดยรถยนต์เพื่อไปร่วมงานศพของคนรู้จักระหว่างผ่านจุดเกิดเหตุที่อยู่ห่างจากที่ตั้งของฐานปฏิบัติการทหารพราน 4302 บ้านน้ำดำประมาณ 2 กิโลเมตร ซึ่งเพิ่งถูกยิงด้วยกระสุน M79 จนมีทหารบาดเจ็บ 1 นายและอยู่ระหว่างปิดล้อมจับกุมผู้ก่อเหตุจากนั้นรถยนต์ที่นั่งมาจึงถูกกระหน่ำยิงจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บค่ะ หลังเกิดเหตุนายลือชัยเจริญทรัพย์นายอำเภอหนองจิกและพันตำรวจเอกชนวีชมาเริกผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองจิกได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยระบุว่ายังไม่สามารถสรุปจุดเกิดเหตุสาเหตุของจุดที่เกิดขึ้นได้แต่จะเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป